Juice, juice, juice exclusive.
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าสนามสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตศรีสะเกษนะครับหรือว่าสนามศรีนครลำดวนนั่นเองครับ วันนี้มีฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องนะครับระหว่าง เจ้าบ้านครับ คือทีมกูปลีนะครับ Sisaket FC วันนี้ต้อนรับการมาเยือน ของทีมกระรอกขาวเจ้าสนามนะครับทั้งสองทีมอยู่คนละลีกนะครับ เจ้าบ้านวันนี้นะครับ Sisaket FC อยู่ในลีกสูงสุดของเมืองไทยก็คือไทยพรีเมียร์ลีกนะครับปีที่แล้วนะครับโดนพักการแข่งขันไปหนึ่งฤดูกาลเต็มๆนะครับตอนนี้กลับมาเพื่อเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันนะครับ ไทยพรีเมียร์ลีกกับ ดิวิชั่นหนึ่งหรือว่ายามาฮ่าลีกวันนี้จะเปิดฤดูกาลพร้อมกันนะครับก็คือวันเสาร์ที่ยี่สิบสองและก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆหน้าสนามนะครับสักครู่หนึ่งนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมก็จะทำการ แข่งขันนัดกระชับมิตรและอุ่นเครื่องนะครับอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าห้องทีมเยือนนะครับเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของทีมร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับอีกไม่กี่อึดใจนะครับฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการของ เจ้าบ้านก็คือกูปลีนะครับ Sisaket FC กับพลพรรคกระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ดก็จะเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับนักกีฬา กำลังจะเดินออกจาก ห้องแต่งตัวนะครับตามผมมาครับนะครับเจ้าเพียวนะครับนักฟุตบอล ยอดเยี่ยมดิวิชั่นสองรายการฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลนั่นเองนะครับแล้วก็หลายๆคนที่อยู่ด้านหลังนะครับถือว่าบรรยากาศสดๆนะครับ ไอเวนบราวน์นะครับธงชัยรัชชัย ครับซึ่ง วันนี้ก็จะทำการแข่งขันเหมือนกับการแข่งขันจริงๆเลยนะครับมีผู้ตัดสินแล้วก็วันนี้ถือได้ว่านักฟุตบอลทั้งสองทีมก็เตรียมความพร้อมโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะครับไทยพรีเมียร์ลีกกับยามาฮ่าลีกวันจะเปิดฤดูกาลพร้อมกันนะครับในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองและก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ครับ ครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านสสธเนศเครือรัตน์นะครับประธานสโมสรฟุตบอลกูปลี Sisaket FC นะครับตอนนี้ท่านก็อยู่กับผมแล้วนะครับสวัสดีครับท่านสสครับ ครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลีกสูงสุดของเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไงบ้างครับหายไปหนึ่งฤดูกาล
ก็ก็ ฤดูกาลนี้ก็ มีการเตรียมการที่ดีขึ้นกว่าเดิมฮะก็ก็มีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมว่าช่วงที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เนื่องจากเรา ไปตามทีมคืนมาได้เนี่ย ก็ก็ก่อนแข่งแข่งไม่กี่วันนะก็มีเวลาเตรียมการสั้นๆแต่ตอนนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ฮะทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีฮะ
มีนักเตะใหม่ๆมาเยอะไหมครับท่านปีนี้
โอ้มามาเยอะมากนักเตะใหม่ๆเกือบแทบทั้งนั้นเลยฮะแต่นี้ก็มีนักเตะเก่าๆอยู่บ้างแต่ว่าแต่ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะใหม่นะฮะตอนนี้ฮะเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็อายุอาลาก็ล่วงโรยไปบ้างอะไรนั้นก็อาจจะต้องมีนักเตะใหม่ๆมา เสริมทีมหน่อยฮะ
ครับวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนัดแรกหรือเปล่าครับการอุ่นเครื่องกับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดวันนี้ครับ
จริงๆเราเราเคยอุ่นเครื่องกับทีมหลายๆทีมมาแล้วนะครับแต่ไม่เคยอุ่นเครื่องที่บ้านเรานะเป็นนี่เป็นครั้งแรกที่อุ่นเครื่องที่ศรีสะเกษก็ไม่ไม่ได้เป็นการเปิดตัวนะแล้วก็ไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์แต่บังเอิญว่าแฟนบอลมากันเยอะนะฮะก็คงจะติดตามข่าวสารกันเองนะแต่ว่าเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์และเราไม่ได้เก็บบัตรด้วยวันนี้นะก็ก็เปิดให้ดูฟรีเพราะว่าเพราะว่าเรามีเวลาเตรียมการจำกัดนะตอนแรกคิดว่าวันนี้เนี่ย อาจจะมีทีม เมืองทองมานะตอนแรกวันนี้เมืองทองติดแข่ง
อืม
เอ เอฟ ซี ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
เป้าหมายในฤดูกาลนี้ครับท่านสสครับ
ก็คุยกันไว้ที่กลางๆตารางนะฮะแต่เราเราต้องยอมรับในเรื่องงบประมาณของเราเราก็จะจะเอ่อ เอ่อไปได้ในระดับหนึ่งนะเราคิดว่าเราอยู่ได้ในระดับประมาณสิบไม่เกินสิบสองเนี่ยเราน่าจะพอพอพอไปได้ฮะ
ครับผมท้ายนี้มีท่านสสธเนศเครือรัตน์มีอะไรฝากถึงร้อยเอ็ดยูไนเต็ดบ้างไหมครับในฐานะที่เป็นทีมบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็ปีนี้ขึ้นมาเป็นน้องใหม่ใน ลีกลีกพระรองนะครับยามาฮ่าลีกวันหรือว่าดิวิชั่นหนึ่งครับ
ครับก็ก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทางแฟนๆชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะในฐานะที่ผมเองก็เป็นคนที่รักกีฬาฟุตบอลมาเห็นแฟนบอลชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมีความรักมีความผูกพันในทีมก็ชื่นใจแทนท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงษ์นะที่ได้เสียสละเวลาทุ่มเทกับทีมมาโดยตลอดนะฮะก็ก็ฝากกันไว้นะทีมฟุตบอลเนี่ยเป็นคน แล้วก็เป็นทีมบ้านเราเองนะก็ดูแลกันเองแล้วก็เราแบบแบบศรีสะเกษแบบร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นความอบอุ่นที่ใครๆก็อยากมาอยู่นะถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเล็กๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับตอนนี้ก็ขอบพระคุณท่านสสธเนศเครือรัตน์นะครับอีกไม่นานคงจะเห็นท่านนะครับขับรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ไปที่สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ดแน่นอนครับ
Juice, juice, juice exclusive.
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเรียกว่าตื่นเต้นมากอีกไม่กี่อึดใจนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมก็จะลงสู่สนามแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศในอุโมงค์นะครับซึ่งก่อนทำการแข่งขันนักกีฬาจะต้องมาเตรียมความพร้อมนะครับให้ผู้ตัดสินได้ตรวจสอบความเรียบร้อยต่างๆนะครับทางฝั่ง ขวามือด้านหลังผมนี่ครับก็คือทีมเยือนครับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนั่นเองวันนี้มาในชุดสีดำนะครับเป็นชุดทีมเยือนนั่นเองนะครับ ข้างๆผมก็เป็นแพทริกแคนยูก้านะครับเป็นผู้เล่นกองหลังชาวอังกฤษนะครับด้านหลังก็มีทัศวัฒน์เต็มสังนะครับมีเดวิดสร้างนานอกซึ่งวันนี้ถือว่าได้เยือนถิ่นเก่านะครับเดวิดก็เคย ค้าแข่งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับส่วนทางด้านซ้ายนะครับก็เป็นทีมเจ้าบ้านครับศักดิ์ศรีดีกรีเป็นทีมจากไทยลีกนะครับลีกสูงสุดปีที่แล้วพักการแข่งขันไปหนึ่งฤดูกาลนะครับปีนี้กลับมาได้สิทธิ์ทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับสีแดงครับเจ้าบ้านนะครับวันนี้กูปรีหรือว่า Sisaket FC นะครับมีหลายคนนะครับที่คุ้นหน้าคุ้นตาดีนักเตะดังๆที่เคยติดทีมชาติมานะครับหลายคนนะครับมีทาตรีศรีหานะครับ หรือเจ้าโด้นั่นเองกองหน้าจากอาร์มี่นะครับที่เห็นแวบๆเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ มีพี่เชียดอินบางและคนหนึ่งนะครับ แล้วก็รวมถึงนักเตะต่างชาติอานนท์บุญสุโขหลายคนนะครับปีนี้ที่มาอยู่กับศรีสะเกษดังที่ท่านสสธเนศเครือรัตน์ได้แจ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าปีนี้ก็มีการ เตรียมความพร้อมแล้วก็มีนักเตะ ทั้ง นักเตะเก่าและนักเตะใหม่มาอยู่ที่สโมสร Sisaket FC มากมายหลายหน้าหลายคนทีเดียวนะครับ ครับด้านหลังนี้นะครับก็ ทำการแข่งขันมาได้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดบุกมานำทีม Sisaket FC หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากการยิงของอัครพลมีสวัสดิ์ ครับการอุ่นเครื่องนัดที่เจ็ดอย่างเป็นทางการของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนะครับก็เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับวันนี้เรามีโอกาสได้เจอกับทีมระดับไทยลีกนะครับหลังจากที่อุ่นเครื่องมากับทีมระดับดิวิชั่นสองแล้วก็ดิวิชั่นหนึ่งนะครับถือว่าวันนี้เจอของจริงนะครับกูปี Sisaket FC นั่นเองและร้อยเอ็ดยูไนเต็ดสามารถบุกมาเอาชนะได้สองประตูต่อศูนย์วันนี้ผมอยู่กับผู้จัดการทีมนะครับโค้ชบูจักรราชพลหงษานะครับ สวัสดีครับพี่บูครับ
สวัสดีครับ
รู้สึก พอใจไหมครับวันนี้ครับผลการแข่งขัน
มัน ผลการแข่งขันมันพอใจแต่มันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ที่จะต้องเอ่อปรับที่จะต้องจูนครับผม
เรื่องระบบนี่ลงตัวยังครับพี่
ยังยังยังเรื่องระบบยังไม่ลงตัวแล้วก็ นี่มีหลายจุดที่มันยังทำไม่ดีนะนี่มันคือ นี่มันก็แค่การซ้อมอะนะมันอาจจะว่า มันอาจจะไม่เสียประตูนะแต่ถ้าแข่งจริงอะวันนี้น่าจะเสียมาสักสองลูกครับผม
ครับแล้ววันนี้ที่เป็นนัดแรกเลยนะครับที่เราเจอกับทีมไทยลีกหลังจากที่เราอุ่นเครื่องกับทีมในระดับดิวิชั่นสองแล้วก็ดิวิชั่นหนึ่งนะครับประเมิน ผลการแข่งขันล่วงหน้าหรือว่าจะ คิดว่าผลการแข่งขันเราจะออกมาชนะเขาถึงสองศูนย์ไหมครับพี่
อืมไม่ไม่ได้คิดเพียงแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่วันนี้มันทำได้ดีมากคือเกมรับ นะโดยเฉพาะมิดฟิลด์นะเกม pressing ทำได้ดีมากเลยเพียงแต่ว่าจุดอ่อนมันก็ยังมีก็คือด้านข้างสองข้างแล้วก็ คู่เซนเตอร์ก็ยังยังไม่แน่นพอมันก็จะมีบางจังหวะที่มัน ยังไม่ชัวร์นะ มันก็ทำให้เกมอาจจะยังไม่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 สมบูรณ์เท่าไหร่นะแต่คิดว่ามันก็โอเคละต่อไปเราก็จะเริ่มที่จะ มาจัดการในเรื่องเกมรับให้มันมากขึ้นแล้วก็เกมรุกก็ยังไม่ไม่ไหลลื่นยังยังยังติดติดขัดยังยังไม่มีจังหวะที่มันเด็ดขาดนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับแล้วก็อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็จะเปิดฤดูกาลแล้วตอนนี้พี่บูนะครับมีสิบเอ็ดตัวจริงในใจหรือยังครับ
ยังครับยังยังยังไม่มีครับเพราะว่า หนึ่งละอ่ามันก็เรามีผู้เล่นยังไม่ครบทั้งทั้งยี่สิบกว่าคนเลยตอนนี้ผู้เล่นเราก็มีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่า แมตช์นี้จบไปหรือว่าแมตช์อุ่นเครื่องกับกับที่บ้านเราอีกแมตช์หนึ่งก็จะเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่เรา น่าจะยัง ดูตัวผู้เล่นอีกครั้งหนึ่งอีกอีกไม่กี่ตำแหน่งครับมัน น่าจะลงตัวมันสิบคนนะนะหรือถึงเก้าคนนะ
ครับ
ที่เหลือก็ก็ก็จะไม่ลงตัวครับผม
แสดงว่ายังมีนักเตะทั้งไทยและต่างชาติจะต้องเข้ามาอีกแน่นอนใช่ไหมครับในช่วงนี้
ครับครับใช่ครับครับ
ครับท้ายนี้พี่บูฝากถึงแฟนบอลด้วยนะครับเพราะว่าปีนี้ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดจะได้เป็นเจ้าบ้านนะครับเปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับ ในบ้านของเราด้วยมีอะไรจะฝากถึงในฐานะของผู้จัดการทีมครับ
ก็ผม ผมมองว่าเกมมันยังไม่เริ่มต้นนะโดยเฉพาะเราสามแมตช์แรกเนี่ยผมว่าทีมเรายังไม่ไม่ลงตัวแน่นอนนะส่วนมันจะได้แต้มหรือไม่ได้แต้มมันก็ อยู่ที่จังหวะของแมตช์นั้นนะแต่คิดว่าสามแมตช์แรกน่าจะเป็น เป็นแมตช์ที่เรา คือคือเราเตรียมทีมช้าที่สุดแล้วก็ได้ตัวผู้เล่นช้าที่สุดแต่สามแมตช์แรกเนี่ยผมยังไม่ได้คิดว่าจะต้องเก็บสามแต้มทุกแมตช์อะไรเงี้ยผมมองว่าเราเราถ้าเรามีแต้มในในสามแมตช์นี้ก็น่าจะ happy ส่วนแมตช์ที่สี่แมตช์ที่ห้าน่าจะเริ่มลงตัวครับผม
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่บูนะครับจากราชทนหนองสาครับผู้จัดการทีมสโมสรฟุตบอลร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนะครับวันนี้ สามารถเอาชนะทีมในระดับไทยพรีเมียร์ลีกเลยนะครับเป็นลีกสูงสุดของเมืองไทยก็คือทีม Sisaket FC นั่นเองครับ
Juice, juice, juice exclusive.
ครับวันนี้ผมอยู่กับ กิติศักดิ์ใจหาญนะครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่เคยอยู่ทั้งสองสโมสรนะครับ ทั้งร้อยเอ็ดยูไนเต็ดและก็ Sisaket FC นะครับวันนี้ถือว่าเขาได้กลับมาเยี่ยมบ้านนะครับ บ้านหลังแรกของเขานะครับ สวัสดีครับกิติศักดิ์ใจหาญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตั้มนี้อยู่ที่ศรีสะเกษมากี่ปีครับ
สองปีครับก่อนจะไปร้อยเอ็ด
อ๋อคือว่าก่อนที่จะไปอยู่ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดก็คือไปอยู่อยู่ที่นี่ก่อน
สองปีครับ
เป็นไงบ้างครับกลับมาที่นี่
ก็แฟนบอลก็ยังจำผมได้อยู่ <laughs> ก็ดีใจครับก็
เออ
ดีใจที่ได้ลงเล่นสนามแห่งนี้ครับก็
ครับแล้ววันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับหรือว่าบรรยากาศต่างๆกลับมา ครั้งนี้นะครับมาในฐานะของ ทีมของฝั่งตรงข้ามนะครับวันนี้ตั้มมีความรู้สึกยังไง
ก็สำหรับกองเชียร์เขาก็เยอะอยู่แล้วนะครับศรีสะเกษเขาเป็น ทีมที่แฟนบอลเหนียวแน่นอยู่แล้วก็ไม่ว่าจะอุ่นเครื่องหรืออะไรคนเขาอย่างน้อยก็
เมืองกีฬา
หลักพันนะครับก็ยินเขาก็ต้อนรับดี เชียร์บอลอย่างสนุกครับก็มีความตื่นเต้นที่ได้ลงเล่นครับ
วันนี้สกอร์ออกมานี่รู้สึกเซอร์ไพรส์ไหม
ก็เซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับแต่พวกเราเตรียมทีมมาดีครับก็ไปเก็บตัวอยู่บนหนึ่งอาทิตย์ก็ ทำความคุ้นเคยกันมากขึ้น ระบบทีมเวิร์กก็เริ่มดีขึ้นครับก็ รู้สึกว่าปรับจูนอีกสักนิดหน่อยก็น่าจะพร้อมสำหรับดิวิชั่นหนึ่งแล้วครับ
ในฐานะที่ตั้มนี่เป็นนักเตะเรียกว่าเป็นรุ่นพี่ของน้องๆครับเป็นนักเตะอาวุโสนะครับและก็ปีนี้นะครับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดได้เลื่อนขึ้นสู่ ลีก ที่สูงขึ้นอีกนะครับก็คือยามาฮ่าลีกวันหรือว่าดิวิชั่นหนึ่งนะครับมีอะไรที่จะฝากถึงแฟนบอล ของ ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ก็ ระดับดิวิชั่นหนึ่งกับดิวิชั่นสองมันก็ยกขึ้นไปอีกหน่อย เราต้อง ต้องแบกแบกภาระ มากกว่าเดิมครับเพราะว่าดิวิชั่นสองเรา ในบ้านมันแข็งมากแต่ ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งทุกทีมเท่ากันหมด อาจจะ เหนื่อยบ้างอะไรบ้างอาจจะไม่เหมือนดีสองยิงขาดขาดก็ ทีมงานก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับก็ อยากให้แฟนบอลเลนมาเชียร์ทีมเราเหมือนเดิมครับก็ นักเตะทุกคนทีมงานสตาฟโค้ชผู้บริหารทุกคนเต็มที่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณตั้มครับ
ครับ
ครับวันนี้นะครับก็ถือได้ว่าการแข่งขันนะครับ เป็นการแข่งขันในนัดอุ่นเครื่องก็จริงนะครับแต่ถือว่า เป็นการทดสอบ ขั้นสุดครั้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับก่อนที่ฤดูกาลจะเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับปลายเดือนนี้นะครับการแข่งขันในนัดนี้นะครับถึงแม้ว่าร้อยเอ็ดยูไนเต็ดจะ บุกมาเอาชนะทีมในระดับไทยลีกซึ่งอยู่ในระดับที่สูงกว่าร้อยเอ็ดยูไนเต็ดก็จริงนะครับแต่อย่างที่ทั้งผู้จัดการทีมแล้วก็ผู้ฝึกสอนได้กล่าวไว้นะครับวันนี้อาจจะวัดผลการแข่งขันหรือว่าวัดอะไรไม่ได้มากนักนะครับเพราะว่า เป็นการอุ่นเครื่องนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ฝากให้พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับให้กำลังใจ ทีมกระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ดในการต่อสู้ในลีกที่สูงขึ้นอีกนะครับเจอกับทีมคู่ต่อสู้อีกมากมายครับทั่วประเทศไทยขึ้นเหนือล่องใต้นะครับอีกสิบเจ็ดทีมรวมกับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดก็คือสิบแปดทีมนั่นเองการแข่งขันจะเข้มข้นขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับรายงานสดครับจากสนามสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตศรีสะเกษหรือว่าสนามศรีนครลำดวนครับ